โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับรายการ Minecraft Command Thai นะครับ ก็อย่างที่ผมโพสต์ไปในแถบชุมชนเนาะว่าเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Blood Moon กันนะครับ หรือว่าคืนพระจันทร์สีเลือด ซึ่งผมต้องบอกงี้นะว่าผมค่อนข้างใช้เวลาพัฒนาไอ้ฟังก์ชันอะไรพวกนี้ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ผมทำเป็นระบบเป็นวงจรอะไรไว้ในเซิร์ฟผมหมดแล้ว ซึ่งไอ้ที่ผมจะมาสอนวันนี้ผมจะสอนการทำให้ทุกคนนะครับเผื่อทุกคนอยากจะเอาไปเล่นกันอะไรอย่างนี้ซึ่งขอบอกตรงนี้นะว่าถ้าเกิดจะทำแบบ advance เหมือนในเซิร์ฟผมเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมกำลังโชว์ให้ดูนะครับ อาจจะไม่ทำไม่ได้ขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันจะต้องปั้นโมเดลไปตั้ง loot table อุ้ยสารพัดสารเพนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเราจะมาสอนกันแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดอยากให้มันเกิดเหตุการณ์เกิดปรากฏการณ์แบบเนี้ยด้วย command เราจะทำยังไงนะครับก่อนหน้าที่เราจะพูดถึง Blood Moon ในเกมเนี่ยเราพูดถึง Blood Moon ในชีวิตจริงกันก่อนนะครับ Blood Moon นะครับหรือภาษาไทยจะเรียกว่าพระจันทร์สีเลือดเกิดจากการที่จันทรุปราคาเต็มดวงเนี่ยแล้วโลกเขาเรียกว่าเงาของโลกอะไปบังแสงอาทิตย์ที่ส่องไปหาพระจันทร์เกือบหมดนะครับปกติพระจันทร์เราเห็นเป็นสีฟ้าใช่ไหมเอาจริงทุกคนคือตอนกลางคืนอ่ะมันก็ยังมีแสงจากพระอาทิตย์อยู่นะแต่จะต้องบอกว่าอยู่ในปริมาณที่น้อยนะครับส่องไปที่พระจันทร์แล้วพระจันทร์ก็ส่องกลับมาหาโลกอีกทีหนึ่งอันนั้นคือได้รับแสงอาทิตย์ในปริมาณที่เยอะนะครับทำให้เราเห็นพระจันทร์เป็นสีฟ้าหรือสีขาวตามที่เราเห็นกันในทุกวันนี้อันนั้นคือปรากฏการณ์ Blood Moon ในชีวิตจริงนะครับมาเรามาพูดถึงในเกมกันต่อในเหตุการณ์ Blood Moon ในเซิร์ฟผมเนี่ยผมก็ได้ไอเดียได้แรงบันดาลใจมาจาก Blood Moon ใน Terraria ครับคือเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มจากการที่ว่าผมอะเล่น Terraria ในช่วงตุลาครับก่อนโครงการจะมานั่งฟาร์ม Blood Moon นะครับพอนั่งฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยผมก็มานั่งดูในเซิร์ฟ Minecraft แล้วก็บอกว่าเฮ้ยในเซิร์ฟเราน่าจะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบพวกสุริยุปราคา Blood Moon งี้บ้างเนาะซึ่งผมคิดออกแค่ไอเดียเดียวนะครับก็คือ Blood Moon โอเคก็คือผมพยายามจะทำให้ Blood Moon ในเซิร์ฟผมเนี่ยมันเหมือนกันในเกม Terraria ค่อนข้างมากแต่มันจะบวกแบบไอเดียของผมไปนิดนึงนะครับมาต้องบอกนะว่าผมก็น่าใช้เวลาพัฒนาไอตัวระบบเนี้ยนานมากๆนะครับแล้วก็เพิ่งมาว่างทำฉะนั้นบางฟีเจอร์ที่มันอาจจะต้องมีอย่างเช่นพระจันทร์ที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับแต่มันจะมีสีแดงขึ้นที่ขอบจอแทนเนาะโดยหลักการทำงานของมันก็คือมันจะมีโอกาสเกิดทุกคืนประมาณ 10% นะครับถือว่าเกิดค่อนข้างยากเลยแหละแต่ถ้าเกิดมันเกิดแล้วเนี่ยมันจะทำให้มอนทั้งหมดได้พลังโจมตีกับพลังป้องกันเพิ่มนะครับแล้วก็ทำให้การตกปลาเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ของพิเศษ หรือตกปลาแล้วมี monster เกิดเหมือนใน Terraria เลย แล้วก็มีบอสด้วยมีอะไรด้วยนะครับก็เราจะมารีวิวกันแบบคร่าวๆเนาะอันนี้ผมเขียน Data Pack ไว้แล้วแต่ผมไม่ได้ยัดเป็น Data Pack นะแต่ผมเขียน Data Pack เพื่อให้มันเกิดได้ไว้อันนี้นะครับแต่ว่าผมจะยังไม่ใช้เนาะนะเวลามันขึ้นเวลาเกิดก็จะขึ้นอย่างนี้ อันนี้ผมจะไม่กดฟังก์ชันใน Data Pack นะผมจะปรับเป็นกลางวันกลางคืนให้มันเกิดตามธรรมชาติแล้วกันนะครับคืนแรกไม่เกิดครับ
A few moments later.
เกิดแล้วนะครับ พอเกิดแล้วก็จะมีเพลงของ Terraria ขึ้น นะพอเกิดขึ้นสังเกตไหมครับว่าขอบจอแถวๆนี้มันจะมีสีแดงขึ้นนะครับ สังเกตนะว่าที่ตัวซอมบี้ก็จะมี particle สีแดงอะไรขึ้นผมเล่นในระดับปรับเป็นลองปรับเป็น normal แล้วกันนะ ใครปรับ easy ปะ แล้วผมลองมาโดนตีกันนะครับ นี่นะครับ ปกติซอมบี้ไม่ตีแรงขนาดนี้นะครับแต่นี่เนื่องจากมันเป็นอีเวนต์ Blood Moon เนาะแล้วมันได้เพิ่มพลังโจมตีกับ พลังชีวิตมา ผมขอปรับกลับเป็น easy แล้วกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟผมเซตระดับมาประมาณนี้ แล้วก็ตายยากขึ้นด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมอนที่มันจะได้ buff มาฟีเจอร์เด็ดกันเลยก็คือการตกปลานะครับ ก็ หย่อนเบ็ดลงไปรอสักพักหนึ่ง โอเคได้มอนนะครับตัวนี้ก็คือ Hemogoblin Shark นะครับใน Terraria แต่พอมันมาอยู่ในเซิร์ฟผมตั้งว่า Hammer Hurler Sharkman อันนี้ไม่ใช่ mod หรือไม่ใช่อะไรนะเป็นโมเดลที่ผมปั้นมา ลองบวกมาดู อุ้ยแรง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 ทุกคนแรงแรงแรง อุ้ย ก็เผื่อใครอยากได้ความท้าทายลองเอาคลิปนี้ไปทำแล้วก็ลองเล่นกันได้นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยเป็น Phantom อันนี้คือผมพยายามดีไซน์ให้มันออกมาเหมือนที่สุดแล้วนะครับได้ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น Vampire Fox นะครับหรือว่ากบแวมไพร์ที่มันอยู่ในคาถาทุกคนที่เราเล่น Blood Moon ตอนช่วงก่อน hard mode แล้วมันจะมีให้ไอ้ที่เราเสกกบจากคาถานั่นแหละ แล้วก็มีตัวนี้ครับก็คือฉลามหัวค้อนเลือด ถามว่าถ้าเกิดผมจะอัดอันนี้เป็น Data Pack แล้วแจกในคลิปนี้ไหม ส่วนตัวผมอาจจะยังไม่แจกนะครับ เพราะว่ามันมีบางโมเดลที่ผมไปโหลดของคนอื่นเขามาใส่นะครับ คือตอนแรกก็กะจะทำเล่นๆแหละ แต่ไปมาๆก็เดี๋ยวผมมาทำคอนเทนต์ดีกว่านะครับ ผมไม่อยากมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยทำโมเดลแก้มาเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อย port เป็น Data Pack เนาะ ได้แล้วครับ Red Nautilus ก็คือบอสนะครับ เสกมา เนี่ยเรามาจะหน้าตาแบบนี้ รู้สึก FPS ร่วง ก็บอสตัวนี้นะเป็นบอสหอยใน Terraria มีเลือดทั้งหมด 250 นะครับ แล้วก็ความสามารถของมันก็คือมันสามารถพุ่งชนเราได้ หรือมันจะพ่นน้ำหมึกใส่เราก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะเรียกพวกได้แบบเมื่อกี้เนาะไอ้สามตัวนั้น มาเถอะเราจะมาตีกันนะครับ ทำไมมันตายยากงี้โอ้โหเขียนเองดีกว่าแป๊บนึงฮะ ตายยากจังเลย โอเคตายยากตายง่ายขึ้นมาหน่อย จริงๆไอ้บอสตัวนี้ผม spoil ไปก่อนหน้านี้แล้วนะทุกคนใน ไอ้คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ spoil ไปแล้วว่ามันจะมีโอเคตาย โอเคพอเวลาตายมันก็ drop ของประมาณนี้แหละครับ drop หอย แล้วก็ Sanguine Staff นะเหมือนใน Terraria เด๊ะๆเลย อันนี้ก็เป็นคาถาไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรนะครับก็แค่ มี1,200แล้วก็ damage 4นะครับแล้วก็ประเด็นคือเอกคาถาเนี่ยทุกคนคือผมมาไปโหลดโมเดลวันนี้มานะครับถ้าผมแก้แล้วก็ทำเป็นโมเดลของผมเองแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอามาลงเป็น Data Pack กันทุกคนโหลดกันไปเล่นเนาะแล้วก็เวลาหมดเป็นตอนเช้าปุ๊บ ไอมอนพวกนี้ก็จะหายไปโอเคครับก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับการรีวิว Command Blood Moon ขอจบช่วงรีวิวไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราตัดไปช่วงสอนทำกันเลยนะครับเดี๋ยวผมทำ timestamp ไปให้เนาะเผื่อใครที่อยากจะข้ามไป ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟที่เราจะมาทำเป็น Blood Moon กันแล้วนะครับ ก่อนอื่นให้เรากด F3 บวก G นะครับ จะเป็นการเปิด chunk border ขึ้นมา มันจะเป็นการดู chunk นะครับ ว่าเราจะเอา chunk ไหนในการทำผมจะเอา chunk นี้แล้วกันนะครับ ขุดลงไปครับ โอเค จากนั้นก็ไปที่อีกมุมของ chunk นะครับ เพื่อที่เวลาเราจะทำตรงนี้เป็น force load นะครับ force load ก็คือ การที่ทำให้ไอตัว chunk เนี้ยมันโหลดอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้ มีเวลามีพวกคำสั่งมีระบบอะไรเงี้ยมันจะได้ทำงานได้ ตลอดเวลานะครับ โอเคตรงนี้ผมอุดก่อนนะ โอเคตรงนี้ผมก็อุด ฟึบ ต่อไปแล้วก็ give command block มานะครับแล้วทำไมมันมืดจังเลย ลืม night vision โอเคได้ห้องประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย Blood Moon เนี่ยเราจะเล่นกับกลางวันกลางคืนนะครับ ฉะนั้น เราจะต้อง ใช้ตัวนี้ครับ Daylight Detector กับ Redstone นี่ Daylight Detector นี้ เจาะไว้2รูนะครับ อันนี้จะเป็นก็คือต้องมีกลางวันกลางคืนนั่นแหละครับ อันนี้เป็นของกลางวันเนาะ อันนี้เป็นของกลางคืน กลางคืนเนี่ยผมแนะนำให้ใส่สัก6 Redstone นะครับ เพื่อที่อย่างน้อยให้มันแบบดูมืดๆหน่อยอะไรเงี้ย แล้วมันค่อยเกิด โอเค แต่ก่อนหน้านี้ ให้ทำการลง Data Pack ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้มันคือผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมว่าผมจะยังไม่ได้แจก Data Pack อะแต่ผมเพิ่งไปเห็นนะครับว่าใน Data Pack ที่ผมทำอะมันมี Predicate ให้ Predicate ก็เหมือนการ คล้ายๆกับเป็นคำสั่ง trigger ครับว่าจะให้เกิดไหมให้เกิดด้วยเงื่อนไขอะไรอะไรเงี้ย อันนี้ผมตั้งเงื่อนไขไว้ 10% เนาะ อาจจะได้ไม่ต้องไปมานั่งทำในเว็บกัน เพราะถ้าเกิดจะให้สอนตอนนี้มันจะยาวนะครับเผื่อใครบางคนอยากได้แบบว่าแป๊บๆเสร็จอะไรเงี้ย ให้เปิด .minecraft เข้ามานะครับ เข้ามาที่ save จากนั้นเลือก ไอ้ world ที่เราจะใช้นะครับ อย่างเช่น world นี้ผมตั้งชื่อนี้เนาะ Blood Moon Test Data Pack นะครับ ใส่เข้าไปเลย Reload ทีนะครับ ที่มายัง Datapack list โอเคมาแล้วนะครับ นี่ ใส่สัก6อันนะครับ อย่างน้อยก็ให้มันมืดๆหน่อย จากนั้นนะครับข้างไอตัวข้างบนเนี่ยให้เราเอากระจกไปปิดนะครับ ถามว่าทำไมต้องเอากระจกไปปิด เพื่อให้แสงมันก็คือเหมือนมันยังสามารถ ประมวลผลของแสงได้นะครับ แล้วก็ จะได้เพื่อความเนียนด้วยเป็นการซ่อนนะครับ จะได้ไม่มีใครมาเห็นระบบเนาะ โอเค จากนั้นนะครับเป็นระวาง command block ตรงนี้ เราจะเริ่มทำกันแล้วนะ execute นะครับ if predicate blood moon 10% ก็คือถ้า โอกาส 10% เกิดเนี่ย มันจะส่งกระแส redstone ออกมาตรงนี้นะครับ เช่นผมจะทำ set night โอเค ปิด chunk border ก่อน อันนี้ครับ Test fail นะครับ ก็คือคำสั่ง predicate เนี่ย มันเป็นเหมือนกับ ก็คือเงื่อนไขแหละ อันนี้ผมตั้งเงื่อนไขไว้ว่า 10% จะติดเนาะ ถ้าเกิดมันขึ้น test fail อย่างนี้ก็แปลว่าไม่ติดนะครับ ไม่ติด test pass ก็คือติดนะครับ ประมาณนี้ก็คือเป็นโอกาสเกิด อันนี้โอกาสเกิด 10% นะครับ ถ้าไม่เกิด ก็คือไอตัวกลางวันเนี่ยเหมือนเราจะเอาไว้ทำการย้อนคำสั่งนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ ตั้งนะครับว่าจะให้เกิดอะไรมั่ง อย่างใน footage ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ไป มันจะมีขอบจอเป็นสีแดง โอเค ให้เราเอาข้อความมาครับ ผมตั้งให้เรามาใส่นะครับ ก็คือถ้าคำสั่งเกิดเนี่ย มันก็จะมี ข้อความขึ้น ก็คือมันจะ run ส่งกระแส redstone มา สั่งงาน command block ตรงนี้นะครับ จากนั้นคำสั่งต่อไป อันนี้ command block ตัวที่2นะ ตัวแรกคือ tellraw นะ tellraw ให้ข้อความขึ้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เวลา blood moon ขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้ พิมพ์ครับ world border ก็คือตัว เอฟเฟกต์สีแดงรอบๆนะครับ warning distance ใส่เต็มไปเลยครับ ลองกดดูครับ เนี่ยมันก็จะมีเขียนว่า blood moon is rising นะครับ อย่าลืม game rule command block output ด้วยนะครับ จะได้ไม่มีตัวข้อความนี้ขึ้นเนาะ นี่ครับ blood moon is rising จากนั้นเนี่ยให้เรา ทำแบบนี้ครับ fill ให้เรา fill ตัว ไอตัวห้องคำสั่งของเราเนี่ยนะครับ ให้มันเป็น เหมือนการเปิดปิดระบบครับ fill ตรงนี้ใช่ไหม redstone block replace obsidian นะครับ ถามว่าทำไมเราต้องรันคำสั่งนี้ เพื่อที่ว่า เราจะได้เปิดปิดระบบได้ครับเผื่อแบบว่าตอนนี้ระบบมันไม่ทำงานอยู่เราตั้งมัน force load ไว้เนาะเดี๋ยวมันจะกิน เขาเรียกว่าไงเดี๋ยวมันจะ lag เซิร์ฟเนาะ ก็ตั้งตอนนี้มันเป็น force load อยู่ก็จะตั้งไว้ไม่ให้มันกินระบบเซิร์ฟนะมันจะได้แบบว่าเปิดปิดได้ให้มันกินคอมเราแค่ตอนทำงานอยู่นะครับถ้าเกิดระบบไม่ทำงานเราก็ได้สั่งปิดได้อะไรอย่างนี้ต่อมาเนี่ยเราจะทำให้มอนใน Blood Moon เนี่ยตีแรงขึ้นแล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับให้เราเอา command block เพิ่มมาครับ ใส่เข้าไป effect give at e ก็คือให้ effect กับ entity ที่ไม่ใช่ผู้เล่น tag ไม่เท่ากับ blood moon mob นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมอนใน blood moon เรามันจะเก่งขึ้นตามเนาะ อันนี้ก็คือจำกัดไว้ อันนี้ก็คือให้ตีแรงขึ้นนะครับ ส่วนอันต่อมาก็พิมพ์เหมือนกันเลย แต่เปลี่ยนเป็น resistance นะครับก็คือให้สั่งป้องกันเพิ่มขึ้น เปลี่ยนเป็น repeat นะครับ จากนั้นใส่ อันนี้ไว้ มันก็จะทำให้ พวกซอมบี้อะไรอย่างนี้ค่อนข้างอึดขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ strength อยู่นะมันเลยตีแรงโอเคแล้วถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดอยากให้มันจบคืนทำยังไงก็คือเป็นกลางวันใช่ไหมครับแต่ว่า เรายังไม่ได้ย้อนคำสั่งเนาะถ้าเกิดมันเป็นกลางวันเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะต้องเปลี่ยนจากการ fill redstone block replace obsidian เมื่อกี้กลับมาเป็น obsidian ใหม่นะครับเพื่อที่จะได้ปิดระบบ ก๊อปอันนี้มาครับก๊อปคำสั่งนี้มา จากนั้นเปลี่ยนนะครับก็คือย้อนคำสั่งเป็น obsidian replace redstone block นะครับไว้ที่ตัว daylight detector ที่มันเป็นของกลางวันเนาะให้เมื่อกลางวันปุ๊บระบบก็จะปิด world border ด้วยนะครับ world border ก็ distance เป็น0ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น time set day ตัวเอฟเฟกต์สีแดงก็จะหายไปแล้วมอนก็จะไม่ติดสถานะแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำอีเวนต์แบบง่ายๆต่อมาเราจะมาเจาะลึกกันนะครับด้วยขั้นตอนทำให้ในคืนนี้มีมอนชนิดพิเศษเกิดมอนชนิดพิเศษก็จะเป็น blood zombie กับ skeleton ชนิดพิเศษที่จะเกิดนะครับให้มันเกิดแทนที่มอนธรรมดา ก่อนอื่นวางคำสั่งนี้ครับ พิมพ์ไป execute at e type เท่ากับ zombie run นะครับต่อไปก็ก๊อป command มาใส่นะครับ ซึ่งไอตัว command นี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ที่ description ข้างล่างเนาะ ก็ไปเอามาใส่กันได้นะครับสำหรับคนที่อยากทำเนาะ ต่อมาก็ qse type แอปนะ execute at e type เท่ากับ zombie run data bird entity at s ให้มัน silent ด้วยนะครับจะได้แบบว่าเวลาตายมันจะได้เงียบๆเนาะมันจะได้แบบดูเนียนๆอะไรเงี้ย โอเค dead load table อันนี้ใส่อะไรก็ได้นะครับ มันจะได้แบบไม่ drop ของเนาะ จะได้แบบไม่มีพวกเนื้อเน่าอะไรงี้เกลื่อนอยู่เต็มพื้น จากนั้นก็ health 0นะครับ โอเค ตั้งตรงนี้เป็น repeat นะครับ อันนี้เป็น chain อันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็น skeleton กันนะครับ ก็ skeleton โอเค จากนั้น skeleton เราก็จะใส่เป็น skeleton ตัวใหม่นะครับ ที่เราจะเปลี่ยน execute at e type เท่ากับ skeleton run summon ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็คือให้เราก็คือเหมือนกับว่าแทนที่ skeleton ตัวเดิมด้วยมอนใหม่ที่เราจะใส่เพิ่มเข้ามาครับ ในช่วง Blood Moon อาจจะตั้งให้มันรันคำสั่งนะครับ มา เรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง time set night ไม่ติดนะครับ เราจะลองให้มันติดนะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าโอกาสเกิดประมาณ 10% นะครับ มันก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยแหละ เกิดแล้วนะครับ เวลาเกิดขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเวลามี skeleton เกิด มันก็จะเปลี่ยนเป็น skeleton ตัวนี้นะครับ มาเราลองไปดูข้างนอกกัน นี่ครับ เห็นไหมครับว่าจากการที่ซอมบี้ตัวเดิมเกิดเนี่ย มันก็จะกลายเป็น blood zombie นะครับ สมมติซอมบี้ตัวเดิมเกิดเนี่ยครับ มันก็จะกลายเป็น blood zombie แบบนี้ นี่ครับ เกิดแล้ว เนี่ยครับ เนี่ยครับ เกิดแล้ว blood zombie ส่วนมอนอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่เราจะเปลี่ยน มันก็จะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ อย่างเช่นแมงมุม ลองสิ ตีแรงไหมอุ้ยแรงแรงแรงนะครับ แรงแรงโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ skeleton ก็จะกลายเป็นตัวนี้เนาะ จริงๆเราสามารถให้มันมีมอนตัวอื่นเปลี่ยนก็ได้แหละครับ ตามที่เราต้องการ แต่สำหรับผมเอาแค่2ตัวที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็คือมันสามารถเกิดตามธรรมชาติได้นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้มันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มก็ลองตัดแต่งเอากันนะครับแล้วผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนของการทำให้เกิด Blood Moon แล้วก็ทำให้มีมอนเกิดเฉพาะในอีเวนต์แล้วมอนมันจะเป็นยังไงเราก็ปรับแต่งได้นะครับมันฆ่าไปก็ drop หัว drop สี drop อะไรก็ว่ากันไปนะครับ skele ตัวใหม่ก็ฆ่า drop Nether wart อะไรอย่างงี้ก็ตามที่แล้วแต่จะตั้งกันนะครับจริงๆจะใส่เพิ่มได้แหละครับ ถ้าเกิดอยากให้มันเป็นแมงมุมก็ใส่เพิ่มเป็นแมงมุมอะไรอย่างงี้ไปก็ว่ากันไปนะครับ หรือถ้าเกิดโหดๆหน่อยก็อย่างงี้นะครับ ผมลองใส่ให้ดู execute at e ไทยเท่ากับ คอร์สปาคอร์สนะครับ run summon guardian ก็คือให้เปลี่ยนปลาคอสธรรมดาให้มันกลายเป็น guardian นะครับ แล้วก็ at e ไทยเท่ากับ อันนี้ครับสมมุติเราก็คือมันจะทำการเปลี่ยนพวกปลาคอสได้กลายเป็น guardian นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูอย่างเช่นแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ F นะผมขอเปลี่ยนหน่อยโอเคเอางี้แล้วกันให้มันแบบว่า มันจะได้ drop ของ แบบนี้นะครับปลาคอสใน น้ำที่เกิดตามธรรมชาติก็จะกลายเป็น guardian ก็เผื่อใครอยากเอาไปเล่นกันสนุกกับเพื่อนก็ลองดูกันได้นะครับโอเคต่อมาที่ ระบบสุดท้ายนะครับก็คือตกปลาได้มอนระบบนี้ถือว่าค่อนข้างยากนะครับใครอยากจะดูก็คือเดี๋ยวผมจะทำ time stamp ไว้ให้เหมือนเดิมนั่นแหละว่าในช่วงไหนเราทำอะไรเนาะ มาก่อนอื่นนะให้เราตั้ง command block ไว้ตรงนี้ก่อนเลย เอาไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้แล้วกัน ทุกคนครับในการตกปลาเราได้มอนเนี่ยคือการตกปลาเราจะได้ไอเทมขึ้นมาใช่ไหมแต่สิ่งที่เราจะทำก็คือการเปลี่ยนมันคล้ายๆกับการ execute summon ตรงนี้แหละครับ แทนที่มอนตัวเก่าด้วยมอนตัวใหม่ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าทีนี้เราจะ advance ขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราจะแทนที่ไอเทมนะครับเฮ้ยครับมันจะเป็นไงก็มาให้ดูนะครับ หาแป๊บนึง โอเค เกิดอะไรขึ้นวะไปเป็นงี้ อ๋อ นะครับก็คือrun execute ที่ item ก็คือ run คำสั่งตรง item นะครับคล้ายๆคล้ายๆไอแทนที่เมื่อกี้เลยให้เรา run คำสั่งที่ item จากนั้นก็ item ID ก็คือ item ชนิดอะไร จากการตกปลาเนี่ยมันจะมีหลักๆก็คือปลาคอสปลาแซลมอนปลาการ์ตูนสมมติผมอยากเปลี่ยนให้ปลาคอสได้กลายเป็น guardian นะครับ แต่ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเนี่ยให้มัน run ด้วยครับ run execute if block -1 water run ก็คือคำสั่งนี้ก็คือทำงานที่ว่าให้เรา run คำสั่งที่ไอเทมปลาคอส จากนั้น run คำสั่งอีกทีว่าถ้าใต้มันเนี่ยเป็นบล็อกน้ำก็ให้ summon guardian ออกมานะครับ จากนั้นเราก็ให้ทำลายไอเทมนั้นทิ้ง คือเดี๋ยวคำสั่งเนี่ยผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ใครไม่เข้าใจก็เข้าไปดูกัน ก็ลองก็ก๊อปมาใส่นะครับ คือผมก็งงๆแหละทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้แบบ คือผมไม่สามารถบรรยายอะไรได้ขนาดนั้นเนาะ อันนี้ก็คือทำให้เวลาเราตกปลาเนี่ยเราได้ปลาคอสขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ ปลาคอสเปลี่ยนเป็น guardian นะครับ ส่วนไอตัวมอนแบบทำโมเดลอะไรอย่างงี้เหมือนที่ผมทำในเซิร์ฟก็อันนั้นมันต้องใช้ อันนั้นมันต้องปั้นโมเดลมาใส่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าปลาคอสกลายเป็นซอมบี้กัน ไอ้กลายเป็น guardian กันเต็มเลยนะครับ <laughs> สีที่ท้องทะเลก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป <laughs> มา ลองตกดูกันนะครับ ได้ถังนะครับ ลอง enchant ก่อน ให้มันตกได้เร็วๆนะครับ จะได้ ดูกันไวๆเนาะ เฮ้ยจะหมดคืนจะหมดคืน นี่ครับ เห็นป่ะครับว่าตกปลาคอสแล้วมันกลายเป็น guardian นะครับ เมื่อกี้คือปลาคอสออกมานะ แต่ว่า มันถูกแทนที่ item ด้วยตัว Entity Guardian นะครับ ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้างได้ไหมล่ะ ได้ครับทุกคน อย่างทีนี้ สมมุติอยากได้เป็น อะไรอยากได้เป็น Elder Guardian เพราะว่าให้ เอาดีเอาเป็น Tropical Fish แล้วกัน ปลา ไอปลานี่หายากนะครับ ปลาการ์ตูน ลองเปลี่ยน Tropical Fish ให้กลายเป็น Elder Guardian ก็จริงๆมันแก้คำสั่งไม่กี่ตัวหรอกครับ จริงๆเราจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะ ตามแต่เราจะต้องการเลย แต่ว่าผมเอาแบบนี้แล้วกัน เนี่ยครับได้เห็นปะ กลายเป็น Elder Guardian เปลี่ยนเป็น แซลมอน แล้วก็ เอาไปดี เอา ปลาคอสนี่แหละ เปลี่ยนเป็น Phantom นะครับ ลองดู ก็คือจริงๆมันก็แบบ มันก็ manual นะทุกคน มันก็คร่าวๆอะ แซลมอนจะกลายเป็น guardian เนาะ แซลมอน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาแบบว่ามีปลาแซลมอนมันก็จะกลายเป็น guardian ปลาคอสจะกลายเป็น phantom เอ้ย ไม่กลายเว้ย อ๋อ ปลาคอสมันจะกลาย phantom จากการตกปลานะครับ ผมลืมแล้วไม่ได้ใส่ไว้ มาลองดูกัน นะครับ ก็ ระบบก็เดี๋ยวเรามาลอง คือระบบมันเสร็จแล้วนะทุกคน อันนี้คือเราลอง test ดูเนาะ โอ้ตกมาทีได้4ตัวเลย มันได้4ตัวปะ ได้อะไรอะ ได้ปลา โอเค เดี๋ยวต้องตั้ง ตำแหน่งใหม่นิดนึงนะครับ ให้ ปลาคอสอยู่ไหน ปลาคอสกลายเป็น phantom ใช่ไหม ก็ คือจริงระบบไอตัวตำแหน่งอะไรพวกนี้เราก็ต้องตั้งตามความเหมาะสมนะครับ เพราะว่า คือตัวผมเองก็ไม่รู้นะว่ามันต้องตำแหน่งไหนที่จะเหมาะสมอะ แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณากันนะครับ แต่ผมเอาประมาณนี้แหละ โอเค ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะประมาณนี้ก็ ใช่ไหม โอเคก็ประมาณนี้นะครับเราระบบก็ถือว่าใช้ได้แหละ มาทบทวนกันอีกทีนะครับ ซอมบี้ กลายเป็น blood zombie skeleton กลายเป็นไอตัวนี้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะมึนๆเกาๆไปนิดนึง มั่วๆรั่วๆก็ขออภัยด้วยนะ เพราะผมไม่ได้บรรยายอะไรพวกนี้เก่งนะครับสำหรับก็ command ระบบ Blood Moon นี้ใครอยากจะลองเล่นก็ตัว Data Pack ที่มันจะมี Predicate เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ลองมาโหลดเล่นดูได้สำหรับใครที่อยากจะลองไปทำเล่นๆดูก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวคำสั่งเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ต้องมาแก้ตามอะไรตามผมก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งคำสั่งแบบ final ไว้ข้างล่างใต้ description นี้นะครับ ก็พยายามดูคลิปให้จบก่อนที่จะ ทำอะไรนะครับ เพราะเดี๋ยวอาจจะผิดพลาดอะไรแบบผมได้เนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จุบุจุบุ